เอาเองก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์มากๆครับตำรวจดาโดนปิดไปแบบนี้ด้วยครับรวมดาราของเราไม่อยู่แล้วดูเซนสิบสามทีมครับแต่เซนต้องเล่นเครื่องหนักเหมือนกันครับทีมครับที่เข้าใกล้ครับตำรวจแชมป์ในการแข่งขันนี้ที่สุดคือบ้านสิงห์บ้านสิงห์กับทางด้านตัวเพียวเวงตรงนี้ต้องดูเลยครับว่าใครจะอยู่ให้นานที่สุดแล้วอีทีมตรงนี้จะอยู่ในมือใครคะแนนในตรงนี้สำคัญมากๆครับสำหรับแต่ละทีมครับเจมส์
โอ้ย โอ้ โอ้แล้วเซนเองครับผมคนก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วทีทีที่บอกแล้วตัวชิปเปอร์ครับผมยิงทะลุทุกอย่างที่ขวางหน้าเซนโดนยิงซ้ายขวามือมาก็ยังมีคนที่พยายามยิงอยู่เหมือนกันแน่เลยว่าตอนนี้ครับผมต่อยกระสุนกันทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผมต้องรักษาไว้แล้วดูแล้วดูครับผมเอ็มพีโอริโอครับผมโอริโอก็ยิงเหมือนกันแล้วนี่ครับผมพยายามจะยิงกันมาทุกอย่างบอลซ่าเองก็ได้เกมอีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับผมและตอนนี้ครับผมเซนจะขึ้นเป็น
เฮ้ยเอ็นเค
new leader ในการชูโน่เลย
และเอาเวเขาลั่นแล้วครับตอนนี้ครับเอาดูครับตอนนี้กองเชียร์ด้านหลังน่าจะเชียร์แบบเป็นปอดเหมือนกันครับแล้วมูฟกันมาเป็นแบบแผนจัดๆครับรีเจนมาด้วยแล้วตรงนี้เวก็ได้นี้บ้านสิงห์ถ้าบ้านสิงห์เสียใกล้จีจีตรงนี้ครับจะเป็นอเวกก็ได้ต้องดูเลยครับว่าใครก็จะปิดตรงนี้ได้แต่ถ้าบ้านสิงห์ได้จีจีคะแนนก็จะโดดเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับเจมส์
ครับ ทีจีครับผมตอนนี้ครับผมรับเหมาต่อเติมหลังคาแล้วครับที่ทั้งหมดมาแล้วโอโอครับผมได้ทันเดอร์ไปทันเดอร์ได้ไปอีกหนึ่งตัวครับแล้วจบกระเพาเป็นประตูของเซนครับเอาละครับผมเซนจบกระเพาไปเหลือเพียงแค่สี่ทีมเท่านั้นมีการชัดดาวน์ในทีมเกิดขึ้นเดี๋ยวผมบ้านหลังนี้เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน ซี จี ตอนนี้ครับผมเรียกได้เลยว่าคุมพื้นที่ไว้ดีจัดๆเลย
ดีครับทีครับลุ้นเลยครับถ้าทีทีมปิดพันสิงห์ได้เนี่ย
โอ้
มีความมันเพิ่มไปเลยแน่เพราะตอนนี้ทั้งตัวเวกก็ยังเหลือทั้งตัวสี่ผู้เล่นเหมือนกันครับและอาเธอร์โดนน็อกไปอีกหนึ่งแล้วเหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้นครับและโดนอเวกรีเจนได้มาอีกหนึ่งแล้วด้วยครับเอาละอเวกเขามาจัดเลยเขาลั่นแบบไม่หยุดหย่อนเลยพี่เจมส์
ข้างล่างตอนนี้ครับผมในพื้นที่ของการเล่นครับผมบริเวณหลังเขาบริเวณบ้านตอนนี้แล้วก็หูดูครับผมปาน้ำครับโอ้โหเรียกได้เลยว่าตอนนี้ใช้ใจในการเล่นแบบสุดๆเลยทีเดียวสำหรับในการสู้ตอนนี้ครับตรงนี้ครับผมต้องรับสุดหนักเพราะว่าตอนนี้วงก็เริ่มเข้ามาแล้วในการ
ด้านล่าง
และด้านล่างนำการยิงมารัวๆแล้วตัวว่าสิ่งพยายามจะรับได้มาตรงฟรีกำลังลงอยู่แล้วการเริ่มมันจะเข้ามาอีกที่ได้อยู่เล่นได้ไหมมาสีเข้าบ้านแล้วยังเข้าได้อยู่ครับถึงแม้ซีที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่
สกายเดอร์ เวกเวกตี เอาแล้วครับบ้านสิงห์โดนปิดไปหนึ่งครับแต่ถ้าตัวเวกเราเวกบุกตีบ้านสิงห์แล้วลงไปโดนเกี่ยวไปก่อนแล้วด้วยครับและในช่วงเกมตรงนี้อาจจะรีคุกกันก่อนได้ยากครับเรามีมีการส่งเข้ามาแล้วอาเธอร์เลเจนจบแล้วตีแล้วเรียบร้อยแล้วตัวเวกโคตรเอา
อาเธอร์
เอฟ เจ็ดเก้าจับมาตรงนี้ครับแล้วเหลือสองทีมท้ายเอาเวกก็จะเก็บบูยาครับเจมส์
อาเธอร์ตอนนี้ครับผมตั้งไปแล้วตอนนี้เรียบร้อยครับผมทีมเอาไว้ได้หมูย่างในเกมนี้ไป
และคะแนนจากอีทีแบบเยอะแบบนี้ครับมีสิทธิ์ลุ้นในตัวของแชมป์ในการแข่งขันเหมือนกันครับเอาเลยครับ